ริมทะเลสาบสงขลา มีวัดหนึ่งตั้งอยู่อย่างสงบมาเนิ่นนาน นั่นคือวัดป่าขาด ตำบลป่าขาด อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา วัดแห่งนี้ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นราวพุทธศักราช สองพันสองร้อย ในสมัยอยุธยาตอนปลาย มีอายุเก่าแก่กว่าสามศตวรรษ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ราวพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบ อุโบสถของวัดเป็นศิลปกรรมไทยประยุกต์ ช่อฟ้าใบระกาหางหงส์งดงาม ซุ้มประตูโบราณยังตั้งตระหง่าน เป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาของชาวสิงหนคร ด้านหลังวัดคือทะเลสาบสงขลา ผืนน้ำกว้างใหญ่ที่หล่อเลี้ยงผู้คนและชีวิตมาหลายชั่วอายุคน และนี่เองคือที่ที่เกิดเรื่องราวใหม่ บ้านปลา ชาวบ้านร่วมกับพระและหน่วยงานต่างๆ ช่วยกันสร้างซังไม้และบ้านปลามีชีวิตใต้ผืนน้ำ เพื่อให้ปลาเล็ก กุ้ง และปู กลับมามีที่หลบภัยและแพร่พันธุ์